รถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วสามารถพ่นกันสนิมได้หรือไม่คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมหมูบ้านน้ำอิงออโต้สปานะครับวันนี้นะครับเราจะพามาชมกันนะครับว่ารถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วหลายๆ ปีเนี่ยแล้วขาดการดูแลรักษาเนี่ยสนิมมันจะเกิดขึ้นแบบไหนแล้วก็วิธีการพ่นกันสนิมของเราเนี่ยเราทำให้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้นะครับก็ เกิดสนิมค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะขัดเก็บสนิมให้ก่อนนะครับแล้วเราจะล้างทำความสะอาดนะครับพวกนี้จะเริ่มมีสนิมนะครับแล้วก็พวกนี้สนิมจะขึ้นนะครับเห็นไหม พวกนี้จะมีสนิมทั้งหมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับว่า สนิมจะขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้จะเป็นแนวที่ ปะทะก้อนหินนะครับแล้วก็ มันจะทำให้ร่อนแล้วก็สนิมก็จะกินค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะขัดเก็บให้สนิมก็ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับดูตามตะเข็บอันนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ตามตะเข็บเนี่ยสนิมขึ้นเห็นไหมครับ แต่ว่าสนิมพวกนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเราจะไม่ได้พ่นทับเหมือนทั่วไปนะครับเราก็จะกำจัดสนิมให้ก่อนโดยการขัดเดี๋ยวเราปล่อยให้ช่างเราทำงานกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูกันอีกทีนึงนะครับว่าพ่นแล้วกับยังไม่ได้พ่นต่างกันอย่างไรงานที่พ่นออกมาเนี่ยจะสวยมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับช่างเราก็ทำการพ่นกันสนิมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่างานพ่นกันสนิมของเราเนี่ย จะสวยเนียนตามากน้อยแค่ไหนมาชมกันเลยครับนะครับจากตรงนี้เมื่อเช้าสนิมค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ขัดเก็บสนิมไปแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราพ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะเรียบเนียนสวยนะครับแล้วก็ดำสนิทนะครับแล้วก็แห้งเร็วมากๆนะครับ มันจะต่างจากงานพ่นกันสนิมที่เป็นสูตรยางมะตอยโดยทั่วไปนะครับถ้าพ่นแล้วเนี่ยมันจะไม่แห้งใน1วันไม่แห้งแน่นอนนะครับแล้วก็พอไปใช้งานเนี่ยคราบสกปรกเกาะทีนี้ก็จะล้างไม่ออกแล้วแต่ของเราเนี่ยสกปรกยากล้างง่ายพ่นแห้งเร็วนะครับนะครับตรงนี้เราก็พ่นให้หมดนะครับเราเก็บให้หมดนะครับแล้วก็ สังเกตพวกนี้นะครับเราทำให้หมดเลยตรงนี้นะครับเมื่อเช้าเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าจะมีสนิมค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้เราพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วดูนะครับ เราเก็บให้หมดนะครับ สวยเนียนตามากๆนะครับ แล้วก็แห้งเร็วปกป้องได้ อย่างมีคุณภาพนะครับ หลังจากพ่นไปแล้วเนี่ยเราก็ดูแลให้ตลอดอายุ 10 ปีนะครับ เพราะว่าคันนี้ทำแบบดูแลต่อเนื่อง 10 ปีเต็มนะครับ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาท หลังจากพ่นไปแล้วเนี่ยพ่นเช็คเติมน้ำยาฟรีนะครับ ตลอดอายุรับประกันนะครับ ก็คือ 10 ปีเนี่ยเข้ามาอีก 20 ครั้งนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ นอกจากค่าล้างรถนะครับ เราดูแลให้แบบยาวๆกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูดิสเบรกกันอีกนิดนึงนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยตรงดิสเบรกเนี่ยสนิมค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็กำจัดสนิมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงหัวน็อตพวกนี้ครับเราก็จะหุ้มไว้เนี่ยครับเราจะมีจุกหุ้มนะครับ เราจะพ่นให้ทั้งหมดนะครับ เนี่ยพวกนี้เราทำให้หมดแล้วก็ งานสวยเนียนตานะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจงานพ่นกันสนิมที่มีคุณภาพมาหาเราได้เลยนะครับ ติดต่อที่เพจ Facebook ของร้านบ้านน้ำอิงออโต้สปาได้เลย ถ้าเกิดว่าอยากดูผลงานนะครับ เข้าไปดูที่ช่อง YouTube ของร้านบ้านน้ำอิงออโต้สปานะครับ หรือว่าถ้าอยากจะโทรมาสอบถามรายละเอียดเนี่ย โทรมาได้ที่เบอร์ 0830920533 นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายรายละเอียดให้นะครับ หรือถ้าอยากจะ walk in เข้ามาที่ร้านนะครับ ก็เข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะอยู่ที่ร้านทุกวัน วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ